The Road to Hell โอ้โห ชื่อด่านไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าไหร่เลยวะ
แค่ชื่อไหนก็น่ากลัวแล้ว
อืม
ทางสู่นรก
เอาง่ายถ้าเกิดเราตายตอนนี้เราก็จบเลยอะ
อ๋อเออ ใช่
มีซอมบี้ไฟด้วย
อ่าฮะ โอเค
We're lucky to be alive.
อันนี้เราลงมาจากตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
We got lucky.
ตัวชี้มันเปลี่ยนสีผมปะวะ
Again.
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮอลลี่ผมมันสีออกแดงๆเนี่ยงง
มันก็แดงๆไม่ใช่เหรอวะ หรือไม่ได้ใส่หมวก
ไม่รู้มันนี่มันแดงเหมือนแบบสีส้มอะไรอย่างเงี้ยเลย
อืม
โอเค เปลี่ยนลูกซองดีกว่ากู
ถึงก็ต้องเปลี่ยนลูกซองเลยเหรอ
อืม
Well, what do you know? Now this is a cache.
เปลี่ยนใช้ลูกซองดีเกลือ เสร็จแล้วก็ระเบิด5ลูกตามสูตร
Enter the CDR
คือยังไปไม่ถึงอีกเหรอวะ CDR โอเค รถบัส
อุ้ย
รถบัสแล้วลงมาตรงนี้ โอเคไปต่อ
คนไฟลุก
คนไฟบิน
อืม
คนไฟลุก
ลุกแดให้ดูแล้ววะ
เอ้ย
ระเบิดขวด
Just what I needed. Dead end!
โอ้ยไฟไหม้
Bandages here!
โอ้โห คนไฟบินเต็มเลยวะ
ไฟแรงด้วย
There's a god. Think she's trying to tell us something.
Taking this.
ทหารไปไหนหมดวะเนี่ย
โอเค แมกนัมมีรีเฟก
I'm fine, but I should probably take care of this.
คนไฟบิน
The CDR center's in the fairgrounds parking lot.
เราก็ ไม่รู้ว่ามันจะ ลุกมาใส่เราตอนไหนด้วยนะแม่ง นอนกองๆแบบเนี้ย
Plenty of space for all the infected.
นี่มันค่ายทหารเหรอ วะเนี่ย
Or so they thought.
เละเทะเลย
สภาพไม่เหมือนค่ายแล้ว
มีรถหุ้มโป่งหุ้มเกาะอะไรด้วย
อุ้ย
ออกไปออก
Ding ding, we got a winner!
ไป
Carly!
โอ้ยโทษ โทษโทษ
Wanna actually shoot the bad guys? Watch where you move in the future.
Reloading! Sight.
ไอ้ห่าเอ้ย บรรยากาศไม่ดีเลย
โอเคเข้าประตู
Need that. Let's go!
เอคอก
Stun gun here!
ไฮซูมสโคป
Got ammo here.
เสียงตัวใหญ่อะ
อืม
8 วิ
ออนจะมาแล้ว6 5 4
5 4 3หา มุมหลังแล้ว
ทำเล ไม่ค่อยดีเลยว่ะ
อุ้ยตัวอ้วก
อืม โหคนไฟบินคนไฟบิน
หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ
Through here!
ออกไปคนไฟบินอย่ามายุ่งกู
Do you know what I have to go through to clean this thing?
This did not end well.
อ้าว อ๋อ รอด
ออกไปออกไปออกไป อย่ามายุ่งกู
อ้าวดี
เอ้ยกูไม่รอด
I need to reload.
มาเดี๋ยวชิวให้
Incoming!
อืม
Thanks.
เฮ้ยเฮ้ยเบอร์ 3
Sometimes I think you hate me.
โอเค
อ้าวตายเลยโดนระเบิด
I don't hate you. For there, but by the grace of God go I.
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
พี่ชี้เลือดจะหมดแล้วเนาะ
อืม
ไม่เป็นไรถ้าตายเดี๋ยวชุบให้
เอา เอาหิวเหรอ
โอเค
เหมือนเรากำลังเข้าไปในแบบ
Keep your distance, Pansy!
ศูนย์กักกันที่อะไรสักอย่าง จุดกำเนิดเชื้อโรคปะเนี่ยในเนี้ย
โควิด -19
Dead end.
อืม
โอไมครอน
Med.
โอไมครอน
ตัวใหม่
ไอเหี้ยโอไมครอน
Patching myself up.
อืม
<laughs>
ไม่ค่อยเน้นเลย
Reloading!
เฮ้ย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 มันวิ่งมาแล้วอืม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ย
กระเด็นกระเด็นอัดกับกำแพง เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งหลักกัน คนไฟบิน
No way through.
No way through
เสียงอะไรวะ
เสียงแบบต่อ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  ต่อ
Over here!
เออ ฟิวโมปรับ
I'm fine. I'm fucking fine.
That's mine!
Ah, thanks, Doc.
Quit moving around. I don't have to do this, you know.
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
Need to reload.
โอ้ยอีไฟลุก
Look out!
เอาเออลุกหมดแล้วตัวกู
อุ้ยขอบคุณครับ
ไม่ละไม่ละตัวกูไม่ละ เวกเตอร์
Mine now.
เวกเตอร์มันใช้กระสุน ปืนพกไม่อยากใช้
โอ้ย ฝูงจะมาอีกแล้ว
เฮ้ยมี สวนสนุกด้วยเหรอ
Locked. Holy fuck nuts, that's a lot of ridden!
มาดิครับ
All right.
ออกไป
Ready?
ออกไป เอ้าไฟลุก บึม เฮ้ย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 
เฮ้ย อยู่ๆก็โผล่มา
มาไงเนี่ย
Not my fault you're in the way.
แม่งมาไงเนี่ย
You should be approaching the area now.
คอบอยฮอนคืออะไร วะ
You should be able to find the chemicals nearby.
ฮะ
Once you've completed the batch, we'll fly in and pick it up.
ทอบอยที่มาแบบเยอะๆนะ ถามจริง
Then I suggest a little field test.
ตัวใหญ่ตัว ใหญ่ตัวใหญ่ตัว จับตัวจับ
Great.
เบอร์3
Again.
เอ้าทำไมมันร่วงอะ
Right between the eyes.
We should move before they return.
สไปเดอร์แมน
I'm running low.
กระสุนจะหมดแล้ว
ถอยไปถอยไป500 shotgun kill อ่ะ
โอ้โหโหโห
Could come in handy.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้อ้วก
ออกไปไฟลุกไฟลุกร้อนร้อนร้อน
Got ammo?
กระสุนนะ
ขอ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
Should find what we need here.
คืออะไรอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้เยอะเยอะ
ผสมยาเหรอ
เยอะ
They were experimenting on the infected.
เยอะ เยอะ
หา
Whatever they were doing,
สารเคมี
this couldn't have been sanctioned.
เฮ้ย โอ๊ยกูปาไปไหนเนี่ย ปาไปไหนเนี่ยระเบิดเนี่ ย
Watch me. Need to reload.
Need more light here.
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
Got it.
เก็บแล้วหนึ่งเก็บแล้วหนึ่งเก็บแล้วหนึ่ง
มาอีกแล้วระเบิดเหลือ 2
Need to take care of this now.
Give me a minute.
ในนี้มันมืดว่ะ ออกสู่แสงสว่างก่อน
มุกเก็บยาไปแล้วหนึ่งนะ
โอเค
อ๋อต้องเก็บไอ้ขวด สารเคมีเหรอ
ไอ้ห่า
บอลมาจากไหนเนี่ยโอ้ย
ร้อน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 
โอ้ย มันไม่ฉายมันไม่ฉายแล้ว
ในนี้มีอะไรวะ
วิ ทอบอยผงทอบอยมาสองตัว
Sniper rifle.
จริงดิ
ลงไปหนึ่งลงไปหนึ่ง
Duck and cover, everyone!
โอ้ยเยี่ยม
เหลืออีกหนึ่งลูกเหลืออีกหนึ่งลูก
มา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 
See that? Minigun.
กูเปลี่ยนกระสุนเสร็จแล้วมึงมา
Reloading.
อุ้ยอุ้ยเจ็บ
ไหนมีอีกไหม
ไม่ล่วงสักทีวะเออล่วงละ
มุกสู้กับใครอยู่วะ ฟินิกซ์ M1
Well, what do you know?
กล่องส้ม
อืม
อ๋อป้อมปืนไหมฮะ
Let's see what we've got here.
ทำไมมันแจกป้อมปืนตรงนี้
นั่นจะมีศึกใหญ่อะ
เราต้องพังกำแพงเราต้องพังประตูไอ้นี่เข้าไปว่ะ
They done?
ประตูอารามอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
เพราะเราเหลือยาอีกสองอะ
อืมเราต้องพังประตูอารามอ่ะ
อ๋อคือเราต้องเก็บต่อเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
ขอฮิวก่อน
Nothing to worry about.
เดี๋ยวลูกพี่มันมี2บานนะ ต้องทำพร้อมกันเด็
สาม มีสามกัน
เจอแล้ว สารเคมี
This is it.
อ้าวรถร้องอีกเอ้ยเอ้ย เลือดเลือดเลือด
อะไรเนี่ยมึงปีนมาหากูทำไมเนี่ยเฮ้ย
First aid cabinet.
เติมเลือดเติมเลือด
โอเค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 รู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวไปช่วยกิ๊กก่อน
ออกไป
Come on, get up. Check your fire.
หมดเยี่ยม
And we're done. At least for now.
Need more ammo.
First aid cabinet over there.
First aid First aid
Fire in the hole!
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Hardly see!
ลูกเดียว
โดนเดือด
ลูกเดียวได้พิเศษ2ตัว
แล้วทำไมมันขึ้นไอ้นี่อ่ะ
พิเศษใส่ ไข่
This getting harder, or is it me?
คืออะไรมุก
ตรงนู้นมีเหลืออีกอันหนึ่งมั้ง
Could be something in here.
มันขึ้นเหมือนที่หาของอ่ะ
อ๋อ
แว่นขยาย
อันซ้าย
อ๋อเจอแล้ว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 
Search
Perfect.
โอ้โห ครบ3
That should be the last of it.
พี่ชี้ทำไมไม่เติมเรื่องให้เต็มอ่ะ
มาแล้วนะฝูงมาแล้วนะ เฮ้ยมันให้ไปทางนู้นอ่ะ
ใช่ใช่
60 เมตร
พี่ชี้ทำไมไม่เติมเรื่องให้เต็ม
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
Reloading!
โอ้โหฝูงทอบอย
โอ้โหทอบอล โอ้ยสามตัว กูหนีแล้วไอ้เหี้ย
Worm faces!
ไงต่อไงต่อ
Reloading!
ขึ้นฮอเหรอ
ไม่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 
เดี๋ยว
ลูกพี่ สองคนข้างหลังไม่มาว่ะ รอก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Had enough already, eh?
กูจุกไอ้ตัวข้างหน้าอยู่เนี่ย
Shoot it between the eyes! Where are the eyes?
They will return sooner than later.
อะไรนักหนา
โอเคเข้ามาแล้ว โกดังเก็บของ
That's mine.
ตรงไปครับ มาให้ไปทางไหนก็ไปทางนั้น
ระเบิด
I'm running low.
ข้างหน้ามีห้องฉุกคิด
เปิดเปล่า
เปิด
เฮ้ยมุกเปิดใช่ไหม
Point the business end at the
โอ้โห
โหร้อนร้อน
please! I'm surrounded.
ร้อน
Shotgun here.
Holly's down!
อ้าวฮอลลี่
You're young. You'll bounce right back.
Dead end.
หาอะไรเนี่ยตามไม่หยุดเลย เข้ามาเติมเลือดกันก่อนเข้ามาเติมเลือดกันก่อน
Cool. Got a first aid cabinet over here.
อะไรวะเนี่ย
AR here. Sniper rifle here.
Not much ammo left.
M4
What do you think you're doing? Grab your asses supply! Oh,
Hoffman!
this isn't good.
I'll kill you if you do that again.
โทษโทษโทษ
I'm so sorry. Are you all right?
โอ้ยร้อน โอเคเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด
Perfect.
เดี๋ยวให้พี่ชี้เติมเลือดให้เต็มก่อนพี่
Need more ammo.
ใช้ลูกซองเหมือนเดิมแหละดีละ
Try not to get bitten again.
Oh,
I really hate that weird sucky noise the worms make when you pull them out.
my hero.
ไปไปไป
Could come in handy.
Got a feeling things are gonna get ugly.
เอาเอาเอาไหนวะ
เอ้า
Another day in paradise.
แล้วแต่ละ
Reloading!
Last mag!
ตรงนู้นมีกระสุนนะ
Hey, you want ammo or what?
อุ้ย หากระสุนก่อนแป๊บนึงเหลือ8 นัด
Come on!
<laughs>
Keep up.
เท่
Don't want to have to go back for you.
เสียง
ต้องใช้ปืนนี้สินะ
เสียงเกียร์เสียงเกียร์
เฮ้ยหลัง อืม
มันระเบิดเพราะอะไรวะมึงยิงเหรอ
<laughs> มันวิ่งชนกำแพง
ไอ้เหี้ย
แมงเมา
เฮ้ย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 
ก็ต้องลุยอ่ะ
เอาเลยนะ
You hear that?
เอ้ย You hear that?
Oh my God.
อันนี้ผม จะมาเด็
I can't imagine the conditions these people must have been in.
โอ้โห ทางไม่อย่างเละ
แล้วมุกเหลือแต่ตอนนี้มุกเหลือแต่ปืนเทค9อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คืออะไรอ่ะ ประตูไม่เห็นเปิดเลย
โอ้ชิบหายละ
Ready or not, here I come.
103 เมตร
Need to reload.
ต้องรีบไปเหรอ
Get the heck.
Yes!
น่าจะเป็นอย่างนั้น
You bloody shot me!
เดาว่าต้องวิ่งไปเข้าห้อง
Oh, sorry. That's probably smart, right?
ระเบิดหมดแล้วว่ะ
Wait, need to fix this.
มุกมีอยู่ เดี๋ยวให้มุกปาระเบิดก่อนแป๊บนึง
โอ้โหตรงนี้อย่างเยอะมุก
Ammo here, over there.
ไปไป
เอ้าตายเลย
จังหวะนี้แหละ รอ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 
มีลูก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 
รอรอรอ
Something doesn't feel right.
ระเบิดแล้วไป ไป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 
ต้องเปิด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 
เปิดไงวะ
Whoever set this up must hate me.
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
Cover me! Reloading!
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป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  หลบหน่อยครับพระเอกมาหลบหน่อยพระเอกมา
วิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่สนใจอะไรแล้ว
Watch me.
เกี่ยมายุ่งกู
Watch your fire!
ไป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 
โอ้ยกูร้อนเลยว่ะตัวกูร้อนเลย
Going to need more bullets.
อือ หือที่อะไรวะเนี่ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ประตู ประตูเข้าประตูไป
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ไม่ต้องห่วงฉัน
กูเข้าแล้วกูเข้าแล้ว
Now listen carefully. It's a delicate procedure, but straightforward.
เฮ้ยใครก็ได้
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
บุกยิงปืนอยู่บุกยิงปืนให้อยู่
Next time you'll need an cleaner.
กดเบอร์4ฮิวเลยฮิวโชว์เลย
This will just take a second, Holly.
บุกสาดปืนใหญ่ให้อยู่
It's not working!
ไปไม่ได้
เอ้าโดนจับ
โอเคมาแล้ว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 
โดนจับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ออกไงวะกู
Need help.
ลูกพี่ ไฟลุกไฟลุก
กูไม่เหลือแล้วกูไม่เหลืออะไรแล้วกูไม่เหลืออะไรแล้ว
Help to get back up.
ทิ้งไปก็ได้นะ
ไม่เอาไม่เอาเราต้องรอดทุกคน
เออ
มันเยอะเกิน
บุกยิงปืนให้อยู่เนี่ย
What's taking them so long?
ตายแล้วครับรอทุกคนตายหนึ่งแตกหนึ่ง แตกหนึ่ง
เข้าเลยไปพี่ปิดประตู
ลูกพี่ปิดประตู
ปิดประตู
แตกสอง
เราจะ
แตกสาม รอทุกคน
เจ็ดเค คืออะไรอ่ะ มุกก็ยืนยิงอยู่